และแล้วเจ้าคุณปู่ก็จากไป มันเป็นความโศกเศร้าสุดๆของพจมานจนไม่เหลือน้ำตาจริงไว้ให้ร้องไห้อีกเลย
คุณปู่
ลาก่อนนะพจมาน
และนี่คือมรดกที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้
พินัยกรรมฉบับนี้เจ้าคุณปู่ยกมรดกทั้งหมดให้กับ ตุงตรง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  ผมเอง <laughs> จะเอาไปช้อปปิ้งให้หมดเลยไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> bye bye จุ๊บจุ๊บ
นี่เขาก็ไปช้อปปิ้งหมดเลยดิ
<laughs> ไม่ต้องกลัวตอนปู่เดินทะลุตัวทนายปู่แอบดึงต่อมช้อปปิ้งของทนายออกมานี่ไง
ช้อปปิ้ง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 
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะทำไมไม่รู้สึกอยากช้อปปิ้งเลย
ก็เอาเงินไปลงทุนสิ
ไม่รู้จะลงทุนอะไรดี ลาก่อนพจมาน
ฉันก็ไม่รู้จะลงทุนอะไรดีเหมือนกันน่ะ มาดูตอนจบกัน
และแล้วพจมานก็ได้มรดกของบ้านโกลเด้นแซน และชายกลางได้อะไร
ไม่ได้สักกระแดงเดียว
อ่ะให้
ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือเงินน้อยลงทุนเมื่อไหร่
เรามีตัวช่วย
มองหาสถาบันการเงินที่มีโลโก้5ขั้นมั่นใจลงทุน เขาจะช่วยให้คุณลงทุนด้วย5ขั้นตอนอย่างมีหลักการ แช่ให้ดูนานๆเลย อ่านทันไหม
ไม่ยัดเยียดและข้อดูแลคุณให้ปรับแผนการลงทุนได้ทันสถานการณ์
คลิกเลย www.5ขั้นมั่นใจลงทุน .com
ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
นะครับ